ค่ะ สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวธนพร สวรรณนักศึกษาคณะพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่2มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนะคะ ไม่ทราบผู้ป่วยชื่ออะไรคะ
ชื่อณัฐธิดา เริงการค่ะ
ค่ะ คุณณัฐธิดาคะ วันนี้ดิฉันจะมาทำการตรวจระบบร่างกายให้คุณณัฐธิดานะคะ ตั้งแต่ศีรษะจนถึงเท้านะคะ เพื่อที่จะเป็นแนวทางในการวินิจฉัยทางการแพทย์ต่อไปนะคะ ไม่ทราบว่าคุณณัฐธิดาอนุญาตไหมคะ
อนุญาตค่ะ
ค่ะอนุญาตนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นดิฉันขอตรวจดูลักษณะทั่วไปของคุณณัฐธิดาก่อนนะคะ ค่ะสำหรับการทรงตัวนะคะ การรับรู้สติของคุณณัฐธิดานะคะ ถือว่าปกติดีค่ะ มีการรับรู้สติที่ดีนะคะ แล้วก็ลักษณะการแต่งตัวของคุณณัฐธิดานะคะ สะอาดเรียบร้อยดีค่ะ แล้วก็ไม่มีลักษณะกลิ่นตัวนะคะ ถือว่าหน้าตาสดชื่นแจ่มใสดีนะคะ ค่ะเดี๋ยวต่อไปดิฉันจะทำการวัดไข้ของคุณณัฐธิดานะคะ ค่ะเดี๋ยวต่อไปดิฉันจะทำการตรวจวัดชีพจรของคุณณัฐธิดานะคะ ค่ะ จากการวัดชีพจรในภูมิการเคลื่อนไหวของทรวงอกของคุณณัฐธิดานะคะ ถือว่าการหายใจถือว่าปกติดีค่ะ แต่ต่อไปดิฉันขอทำการวัดความดันของคุณณัฐธิดานะคะ ขออนุญาตตรงนี้ค่ะ เจ็บไหมคะ ค่ะจากการวัดความดันนะคะของคุณณัฐธิดาถือว่าปกติดีนะคะ ไม่มีภาวะความดันโลหิตสูงหรือว่าความดันโลหิตต่ำนะคะ ขออนุญาต ขอถอนหายใจ ค่ะถือว่าคุณณัฐธิดาไม่มีไข้นะคะ ค่ะเดี๋ยวต่อไปดิฉันขอดูลักษณะ บริเวณใบหน้าแล้วก็ศีรษะของคุณณัฐธิดานะคะ บริเวณใบหน้าของคุณณัฐธิดานะคะ มีความสมมาตรทั้งสองข้างนะคะ ไม่มีด้านไหนบิดเบี้ยวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวขอให้คุณณัฐธิดาขมวดคิ้วนิดนึงค่ะ ค่ะสำหรับรอยย่นทั้งสองข้างนะคะ ถือว่าเท่ากันปกติดีค่ะ ต่อไปให้คุณณัฐธิดายิ้มยิงฟันค่ะ ค่ะสำหรับบริเวณการยกเวลาที่คุณณัฐธิดายิ้มนะคะมุมปากทั้งสองข้างนะคะ มีการยกเท่ากันไม่มีด้านไหนที่สูงหรือว่าต่ำกว่านะคะเดี๋ยวต่อไปฉันขออนุญาตตรวจดูบริเวณศีรษะคุณณัฐธิดานะคะ เจ็บไหมคะ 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 ค่ะ จากการตรวจกดดูบริเวณศีรษะนะคะ ไม่พบว่าบริเวณไหนนะคะ มีการกดเจ็บนะคะ แล้วก็ไม่พบรังแคนะคะ แล้วก็สีผมของคุณณัฐธิดานะคะ เป็นสีดำธรรมชาตินะคะ ไม่เคยทำสีผมมาใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะต่อไปนะคะ ดิฉันขอตรวจลักษณะผิวหนังของคุณณัฐธิดานะคะค่ะสำหรับสีผิวของคุณณัฐธิดานะคะถือว่าปกติดีนะคะมีลักษณะสีผิวสีเหลืองแดงนะคะแล้วก็ไม่มีรอยโรคนะคะเดี๋ยวดิฉันขอตรวจดูวัดความตึงตัวนะคะ ค่ะสำหรับความตึงตัวของคุณณัฐธิดานะคะถือว่าปกติดีค่ะไม่มี การตั้งไว้หรือว่าสปริงเชิงก่อนนะคะเดี๋ยวต่อไปดิฉันขอดูการกดดูว่ามีการบุ๋มไหมคะ ค่ะไม่มีการกดบุ๋มนะคะตั้งแต่บริเวณใดๆนะคะเดี๋ยวต่อไปดิฉันขอให้คุณณัฐธิดาทำ ค่ะสำหรับการตรวจสอบเล็บนิ้วปุ้มนะคะคุณณัฐธิดาไม่มีภาวะการเป็นเล็บนิ้วปุ้มนะคะแล้วก็สีเล็บของคุณณัฐธิดานะคะมีลักษณะเป็นสีชมพูนะคะไม่มีรอยโรคไม่มีลักษณะเป็นสีขาวนะคะแล้วก็ไม่มีลักษณะเป็นเล็บนิ้วซ้อนนะคะค่ะแล้วก็ลักษณะอุณหภูมิของผิวกายของคุณณัฐธิดานะคะถือว่าปกติดีค่ะ ค่ะต่อไปนะคะเดี๋ยวดิฉันขอตรวจดูลักษณะตาของคุณณัฐธิดานะคะค่ะสำหรับการตรวจดูภายนอกตาของคุณณัฐธิดานะคะไม่มี เยื่อไขมันหรือว่าเม็ดฝุ่นไขมันบริเวณบนเปลือกตานะคะเดี๋ยวขออนุญาตค่ะ ค่ะการตรวจดูคอนจังไทว่าของคุณณัฐธิดานะคะมีลักษณะเป็นเส้นเลือดฝอยมาเลี้ยงนะคะมีลักษณะสีชมพูค่ะไม่พบภาวะซีดแต่อย่างใดนะคะถือว่าปกติดีค่ะ เดี๋ยวต่อไปดิฉันขอทำการตรวจรูม่านตาของคุณณัฐธิดานะคะ ค่ะสำหรับการตรวจรูม่านตาของคุณณัฐธิดานะคะถือว่ามีการปกติดีนะคะเพราะว่าพิวนะคะมีการหดตัวเมื่อได้รับแสงนะคะพิวของคุณณัฐธิดามีขนาด3 มิลลิเมตรนะคะถือว่าอยู่ในภาวะปกติค่ะค่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะให้คุณณัฐธิดาปิดตาข้างเดียวของพยาบาลนะคะถ้าได้ยินการเคลื่อนไหวของมือของพยาบาลให้คุณณัฐธิดาพยักหน้านะคะ อีกข้างหนึ่งค่ะทำเหมือนกันค่ะ ค่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะให้คุณณัฐธิดามองตามมือของพยาบาลนะคะไม่ต้องหันหน้าตามให้เคลื่อนไหวเท่าแต่ตาของคุณณัฐธิดานะคะ ค่ะอีกข้างนึงนะคะ ค่ะสำหรับการเคลื่อนไหวของกล้ามเนื้อทั้งหกมัดของคุณณัฐธิดาบริเวณตานะคะถือว่าปกติดีค่ะไม่มีการกระตุกเวลาเคลื่อนไหวนะคะ ค่ะต่อไปนะคะเดี๋ยวดิฉันขอทำการตรวจหูของคุณณัฐธิดานะคะ ค่ะลักษณะการดูจากหูภายนอกนะคะไม่มีการเป็น เกิดบริเวณที่เกิดแผลแต่อย่างใดไม่มีการบวมหรือว่าอักเสบบริเวณหูภายนอกนะคะ เจ็บไหมคะ ค่ะลักษณะภายในหูของคุณณัฐธิดานะคะไม่พบการบวมหรือว่าการมีสารคัดหลั่งแต่อย่างใดนะคะ ถ้าพบก็จะพบแต่บริเวณที่หูแห้งนะคะ ไม่มีการผิดปกติแต่อย่างใดค่ะ เดี๋ยวต่อไปให้คุณณัฐธิดาพูดตามพยาบาลนะคะ ว่าพยาบาลพูดว่าอะไรนะคะ 1 2 3
1 2 3
ค่ะ อีกข้างนึงนะคะ 8 9 10 8 9 10ค่ะ จากการตรวจนะคะ การได้ยินของคุณถือว่าปกติดีนะคะเดี๋ยวต่อไปนะคะ ให้คุณณัฐธิดานะคะ อ่านตาม กระดาษที่พยาบาลให้คุณณัฐธิดาดูนะคะ บรรทัดแรกค่ะ
กรณีศึกษา 5 ค่ะ
ค่ะบรรทัดสุดท้ายค่ะ
ได้ยินเสียงโปร่งค่ะ
ค่ะสำหรับการตรวจการอ่านของคุณณัฐธิดานะคะ ถือว่าปกติดีค่ะ มีการมองเห็นที่ชัดเจนนะคะ ค่ะ ต่อไปเดี๋ยวพยาบาลขอทำการตรวจจมูกของคุณณัฐธิดานะคะ ซึ่งเดี๋ยวพยาบาลจะตรวจดูบริเวณลักษณะภายนอกของจมูกก่อนนะคะ ว่ามีสารคัดหลั่งหรือว่ามีบาดแผลบริเวณโพรงจมูกหรือไม่นะคะ ค่ะ จากการดูบริเวณภายนอกนะคะ ไม่มีบาดแผลนะคะ ขอดูด้านในค่ะ ค่ะ จากด้านในนะคะ ไม่มีปริมาณสารคัดหลั่งหรือว่าความผิดปกติแต่อย่างใดนะคะ เดี๋ยวต่อไปพยาบาลขอทำการตรวจไซนัสนะคะ ถ้าบริเวณไหนพยาบาลกดเจ็บให้คุณณัฐธิดาบอกพยาบาลนะคะ เจ็บไหมคะ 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 ค่ะ จากการตรวจไซนัสนะคะ ไม่มีบริเวณไหนที่กดแล้วคุณณัฐธิดาเจ็บนะคะ เพราะฉะนั้นถือว่าปกติดีค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวพยาบาลขอทำการตรวจปากของคุณณัฐธิดานะคะ จากการดูลักษณะปากของคุณณัฐธิดาบริเวณภายนอกนะคะ มีลักษณะสีชมพูถือว่าปกติดีค่ะ เดี๋ยวให้คุณณัฐธิดานะคะ เอาลิ้นนะคะ ต้านกับมือพยาบาลค่ะ ค่ะ อีกข้างนึงค่ะ ค่ะ เดี๋ยวให้คุณณัฐธิดานะคะ อ้าปากแล้วก็พูดเสียงไอพยาบาลขอทำการดูลิ้นไก่ว่ามีการอักเสบบริเวณลำคอหรือไม่นะคะ ค่ะ จากการตรวจนะคะ ไม่พบว่ามีการอักเสบของลำคอหรือว่ามีความผิดปกติของลิ้นไก่แต่เพียงอย่างใดนะคะ ค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ พยาบาลขอทำการตรวจ คอของบริเวณผู้ป่วยนะคะ ซึ่งเราจะตรวจบริเวณเทเคียนะคะ ซึ่งเราจะ วางมือบริเวณที่ suprasternal notch นะคะ แล้วก็ลากขึ้นไปยังเทเคียค่ะ จากการตรวจนะคะ หลอดลมของคุณณัฐธิดานะคะ มีการตรงดีนะคะ ไม่มีการเอียงซ้ายหรือว่าเอียงไปด้านขวามากกว่ากันนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นการตรวจต่อมน้ำลายนะคะ ถ้าบริเวณไหนที่พยาบาลกดเจ็บให้ผู้ป่วยพยักหน้านะคะ เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บค่ะ
เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บค่ะ
เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บค่ะ
ค่ะจากการตรวจต่อมน้ำลายนะคะ ไม่มีบริเวณจุดไหนหรือว่าต่อมน้ำลายบริเวณกกหน้าหูผู้ป่วยก็ไม่มีการเจ็บถือว่าปกติดีนะคะ เดี๋ยวให้ผู้ป่วยนะคะ จะเป็นการตรวจต่อมไทรอยด์ให้ผู้ป่วยตะแคงข้างนิดนึงค่ะ แล้วก็แหงนหน้านิดนึงค่ะ แล้วก็ให้กลืนน้ำลายนะคะ เจ็บไหมคะ ค่ะ แล้วก็ให้หันข้างเหมือนกันค่ะกลืนน้ำลายค่ะ ค่ะ เจ็บไหมคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ พยาบาลจะทำการตรวจบริเวณกล้ามเนื้อคอของผู้ป่วยนะคะ ว่ามีประสิทธิภาพในการใช้งานได้ดีหรือไม่นะคะ โดยเดี๋ยวให้ผู้ป่วยหันหน้าต้านแรงของคุณพยาบาลนะคะ โอเคค่ะ อีกข้างนึงค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะทดสอบบริเวณกล้ามเนื้อคอบริเวณทราพีเซียสนะคะ ให้ผู้ป่วยยกไหล่ต้านกับมือพยาบาลค่ะ ค่ะ ถือว่าปกติดีค่ะ ไม่มีกล้ามเนื้อส่วนไหนนะคะ ที่มีความอ่อนแรงหรือว่ามีพยาธิสภาพนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ จะเป็นการตรวจทรวงอกค่ะ ซึ่งเราจะตรวจปอดของคุณณัฐธิดาก่อนนะคะ ซึ่งลักษณะทรวงอกของคุณณัฐธิดานะคะ ถือว่าปกติดีค่ะ มีความสมมาตรทั้งด้านซ้ายและด้านขวา แล้วก็บริเวณด้านข้างนะคะ ไม่มีด้านไหนที่บิดเบี้ยว ไปกว่ากัน หรือว่าไม่มีด้านไหนที่มีปริมาตร มากกว่านะคะ และก็ไม่มีภาวะที่เป็นอกถังเบียร์หรือว่าอกนูนอกบุ๋มแต่อย่างใดนะคะ ถือว่าปกติดีค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวพยาบาลขอทำการเคาะปอดของคุณณัฐธิดานะคะ โดยการเคาะปอดนะคะ เราจะเคาะบริเวณยอดปอดก่อนนะคะ โดยเราจะเคาะสลับทางด้านซ้ายและด้านขวานะคะ เพื่อที่จะทดสอบฟังเสียงค่ะว่าด้านไหนของปอดมีพยาธิสภาพนะคะ ขออนุญาตนะคะ ถ้าเก็บให้บอกนะคะ Intercostal space ที่ 2 ค่ะ แล้วก็ไล่สลับมาซ้ายขวานะคะ 3 4 5 ด้านหน้าเราจะเคาะจนถึง intercostal space ที่ 6 ค่ะ เจ็บไหมคะ ค่ะหลังจากที่เราเคาะปอดด้านหน้าแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาเคาะปอดด้านหลังค่ะ ซึ่งด้านหลังนะคะ เราจะเคาะบริเวณยอดปอดเหมือนกันค่ะเราจะเคาะไปยังถึงตำแหน่ง intercostal space ที่ 8 ค่ะสำหรับซ้ายขวาทั้งสองข้างนะคะ เพื่อฟังเสียง ความผิดปกตินะคะ ว่าปอดมีพยาธิสภาพหรือไม่นะคะ โดยเราจะไม่เคาะบริเวณกระดูก scapula นะคะ ว่าเราจะได้ยิน เสียง ที่ไม่ถูกปกติได้ค่ะ เจ็บไหมคะ ค่ะจากการเคาะปอดของคุณณัฐธิดาทั้งซ้ายและขวาทั้งหน้าและหลังนะคะ ถือว่าปกติดีค่ะ ไม่มีส่วนไหนนะคะที่เป็นพยาธิสภาพนะคะ เดี๋ยวต่อไปพยาบาลขอทำการฟังเสียงปอดของคุณณัฐธิดานะคะ ว่าปอดของคุณณัฐธิดานะคะ มีเสียงผิดปกติหรือไม่นะคะ ค่ะระหว่างที่พยาบาลฟังนะคะ ให้ผู้ป่วยหายใจเข้าออก ลึกๆนะคะ โดยการฟังนะคะ เราก็จะฟังสลับทั้งด้านซ้ายและด้านขวาเหมือนกันค่ะ ว่าเสียงปอดของผู้ป่วยนะคะ ด้านซ้ายและด้านขวามีความผิดปกติหรือไม่นะคะ เราจะฟังตาม intercostal space ที่แตะด้านหลังเหมือนกับการเคาะปอดค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราฟังด้านหลังแล้วนะคะ ต่อไปเราจะฟังปอดบริเวณด้านหน้านะคะ ซึ่งเราจะฟังบริเวณ ยอดปอดเหมือนกันค่ะ ขอโทษนะคะ ให้ผู้ป่วยหายใจเข้าลึกๆค่ะ ฟังสลับซ้ายขวาเหมือนกันนะคะ ด้านหน้าเราจะฟังตั้งแต่ intercostal space ที่ 2 จนถึง intercostal space ที่ 6 ค่ะ เหมือนกับการเคาะปอดนะคะ ในระหว่างที่เราฟังนะคะ ก็ให้ผู้ป่วยหายใจเข้าลึกๆช้าๆค่ะ เพื่อที่เราจะได้ยินเสียง ลมผ่านปอดของเราได้ง่ายและชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ ค่ะจากการฟังเสียงปอดนะคะของคุณณัฐธิดานะคะ ถือว่าปกติดีค่ะ ไม่มีโหลกไหมหรือว่าด้านไหนมีพยาธิสภาพที่มีความผิดปกตินะคะ ต่อไปนะคะพยาบาลขอทำการตรวจระบบหัวใจและหลอดเลือดของคุณณัฐธิดานะคะ ซึ่งเราจะทำบริเวณ ampulla นะคะ ตรงเส้น midclavicular line ด้านซ้ายนะคะ ตัดกับบริเวณ intercostal space ที่ 5 ค่ะ ซึ่งจุดนี้นะคะจะเป็นจุดที่เราสามารถรับรู้การสั่นสะเทือนของหัวใจได้ดีสุดค่ะ เมื่อเรารู้ตำแหน่งแล้วนะคะ ให้เราใช้นิ้วมือ2หรือว่า3นิ้วนะคะคลำบริเวณจุดที่พบการสั่นสะเทือนได้ชัดเจนที่สุดค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะหาตำแหน่งบริเวณฟังว่ามีการสั่นสะเทือนของหัวใจหรือไม่นะคะ บริเวณตำแหน่ง left ventricle นะคะ ก็คือชิดด้านซ้ายของ sternum นะคะ
ซองเป็นซอง
ค่ะ จากการคลำนะคะไม่พบการสั่นสะเทือนแต่อย่างใดนะคะ ถือว่าคุณณัฐธิดาปกตินะคะ ถ้าในผู้ป่วยที่มีภาวะผิดปกตินะคะ เราจะคลำได้พบถึงการสั่นสะเทือนอาจจะมีภาวะหัวใจโตหรือว่า ภาวะเนื้อเยื่อของหัวใจมีความหนาตัวมีการทำงานหนักเพิ่มมากขึ้นนะคะ ค่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะเราจากการคลำหาคิ้วนะคะ หรือว่า คลำหาแรงสั่นสะเทือนของหัวใจ หรือว่าดูความผิดปกติของลิ้นหัวใจนะคะ ถ้าผู้ที่มีความผิดปกติของลิ้นหัวใจนะคะ เราจะคลำพบถึงคิ้วหรือว่าการสั่นสะเทือนที่มากระทบกับฝ่ามือค่ะ ค่ะจากการคลำคิ้วหรือว่าการสั่นสะเทือนของหัวใจนะคะ ไม่พบการพบคิ้วแต่อย่างใดนะคะ หรือว่า cardiac murmur นะคะ เราไม่พบในคุณณัฐธิดาถือว่าปกติดีค่ะ ค่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะ พยาบาลขอทำการฟังเสียงหัวใจของคุณณัฐธิดานะคะ ค่ะ โดยตำแหน่งที่เราจะฟังนะคะ
ฉันอยู่
เราจะฟังลิ้นหัวใจนะคะ
พรุ่งนี้
ซึ่งลิ้นหัวใจมี 4 ตำแหน่งด้วยกันค่ะ ตำแหน่งแรกที่เราจะฟังนะคะ ก็คือตำแหน่งลิ้นหัวใจ aortic เราจะฟังเสียงการปิดของลิ้นหัวใจใน aortic นะคะ ซึ่งจะอยู่ชิดกับด้านขวาของ sternum intercostal space ที่ 2 ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะฟังเสียงลิ้นหัวใจ pulmonic นะคะ ซึ่งจะอยู่ intercostal space ที่ 2 ชิดกับด้านซ้ายของ sternum นะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะฟังลิ้นหัวใจการปิดของลิ้นหัวใจ tricuspid ค่ะ ซึ่งจะอยู่บริเวณด้านล่างชิดด้านซ้ายของ sternum นะคะ intercostal space ที่ 4 5 ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะฟังตำแหน่งที่เราจะฟังตำแหน่งลิ้นหัวใจซ้ายก็คือลิ้นหัวใจ mitral valve นะคะ จะเป็นตำแหน่งเดียวกับ impulse นะคะ ก็คือบริเวณ intercostal space ที่ 5 ตัดกับเส้น midclavicular line ด้านซ้ายค่ะ ค่ะ จากการฟังเสียงหัวใจของคุณณัฐธิดานะคะ ถือว่าปกติดีค่ะ ไม่มีความผิดปกติของลิ้นหัวใจบริเวณตำแหน่งใดนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการตรวจลักษณะของ jugular vein นะคะ เดี๋ยวให้ผู้ป่วยตะแคงคอนิดนึงค่ะ ให้พยาบาลนะคะใช้มือกดบริเวณหน้าท้องค่ะ ไว้ 30 วินาทีนะคะ และสังเกตนะคะ ถ้าผู้ป่วยที่มีความผิดปกติเกี่ยวกับหัวใจนะคะ จะมีการโป่งพองของเส้นเลือด jugular vein นะคะ แต่คุณณัฐธิดาไม่มีการโป่งพองของเส้นเลือด jugular vein ถือว่าปกติดีค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการทดสอบ capillary refilling test นะคะ ก็คือการไหลย้อนกลับของบริเวณเลือดส่วนปลายนะคะ ซึ่งให้เรากดบริเวณเล็บของผู้ป่วยไว้ให้จนมีลักษณะเป็นซีดและให้ปล่อยค่ะ สังเกตการไหลคืนย้อนกลับของเลือดนะคะ ถือว่าของคุณณัฐธิดาปกติดีค่ะ มีการไหลย้อนกลับของเลือดภายใน 2-3 วินาทีค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ พยาบาลขอทำการตรวจบริเวณหน้าท้องของคุณณัฐธิดานะคะ ค่ะสำหรับการดูนะคะ ถือว่า มีความสมมาตรกันทั้งสองข้างของช่วงท้องของคุณณัฐธิดานะคะ ไม่มีรอยโรคนะคะ แล้วก็ไม่มีรอยการผ่าตัดแต่อย่างใดนะคะ ถือว่าปกติดีค่ะ ไม่มีผื่นนะคะ ลักษณะสีผิวบริเวณท้องนะคะ ก็สม่ำเสมอกับบริเวณสีผิวบริเวณส่วนอื่นๆทั่วร่างกายของคุณณัฐธิดานะคะ ค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ พยาบาลขอทำการ ฟังเสียงลำไส้ของคุณณัฐธิดานะคะ โดยเราจะฟังเสียงการเคลื่อนไหวของลำไส้นะคะ ซึ่งเสียงการเคลื่อนไหวของลำไส้ที่ปกตินะคะ จะเคลื่อนไหว 6-12 ครั้งต่อนาทีนะคะ ค่ะสำหรับเสียงการเคลื่อนไหวลำไส้ของคุณณัฐธิดานะคะ ถือว่าอยู่ใน 8 ครั้งต่อนาทีนะคะ ถือว่าปกติดีค่ะ ค่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะ พยาบาลขอทำการเคาะนะคะ ถ้ามีบริเวณจุดหรือว่าตำแหน่งไหนที่คุณณัฐธิดารู้สึกเจ็บให้บอกพยาบาลนะคะ เจ็บไหมคะ ทำตัวสบายๆนะคะ ไม่ต้องเกรงค่ะ ไม่มีตำแหน่งไหนที่รู้สึกเจ็บนะคะ จากการเคาะบริเวณหน้าท้องนะคะ ถือว่าปกติดีค่ะ เพราะไม่มีบริเวณส่วนไหนที่เคาะและคุณณัฐธิดารู้สึกเจ็บนะคะ เดี๋ยวต่อไปพยาบาลขออนุญาตคลำบริเวณหน้าท้องนะคะ เพื่อตรวจดูว่า ในท้องของคุณณัฐธิดามีความผิดปกติหรือไม่มีบริเวณไหนที่คลำและรู้สึกเจ็บหรือว่ามีบริเวณก้อนเนื้อหรือไม่นะคะ เจ็บไหมคะ เจ็บไหมคะ ถ้าเจ็บตรงจุดไหนให้บอกพยาบาลนะคะ ค่ะจากการคลำนะคะ ถือว่าปกติดีค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการตรวจบริเวณว่าภายในช่องท้องของคุณณัฐธิดานะคะ มีปริมาณน้ำมากหรือไม่นะคะ ถ้าเจ็บให้บอกนะคะ ค่ะจากการตรวจปริมาณน้ำของช่องท้องของคุณณัฐธิดานะคะ ถือว่าปกติดีค่ะ ไม่มีภาวะน้ำเกินแต่อย่างใดนะคะเดี๋ยวต่อไปพยาบาลขอทำการตรวจไตของคุณณัฐธิดานะคะ ให้คุณณัฐธิดาตะแคงข้างค่ะ ถ้าผู้ป่วยรู้สึกเจ็บให้บอกพยาบาลนะคะ เจ็บไหมคะ เจ็บไหมคะ ค่ะจากการตรวจไตนะคะและจากการคลำนะคะ จากการตรวจหน้าท้องต่างๆของคุณณัฐธิดานะคะ ถือว่าปกติดีค่ะ ค่ะ สรุปนะคะจากการตรวจระบบร่างกายของคุณณัฐธิดาตั้งแต่ศีรษะจนถึงเท้านะคะ ถือว่าปกติดีค่ะ ไม่มีระบบไหนนะคะ ที่มีการผิดปกติแต่อย่างใดค่ะ พยาบาลก็ขอขอบคุณคุณณัฐธิดานะคะ ที่ให้ความร่วมมือค่ะ ขอบคุณค่ะ